ทายนิสัยจากไอติมที่ชอบ แต่ร้านนี้ไม่รู้จะเลือกยังไงว่ารสมันเยอะเหลือเกิน คงแบบไม่มีใครมาทำทุกรสว่าเลือกรสนี้แล้วนิสัยเป็นไง
เอาแบบง่ายๆไงนี่ไงอย่าง
แต่แพรเนี่ยได้แล้วแพรนี่ช็อกโกแลต
เขาก็รัก
รสช็อกโกแลตเขาบอกว่าจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง
อืม
มีเสน่ห์ชวนหลง
อื
มีความคิดสร้างสรรค์
ม ว่าไปว่าไป
กระตือรือร้นมีชีวิตชีวา
เอ้ย
มักเป็นสีสันของงานปาร์ตี้
เอ้ย
หลงไหลในแฟชั่นการแต่งตัว
เอ้
ไม่ค่อย
ยได้
แต่ก็พอได้อยู่
เป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา
เอ้ย
มีต่อนะว่าเป็นคนทุ่มเทกับความรักให้เต็มที่อีกด้วย
โอ้โห แม่นมากแม่นมากมากสำนักไหน
โอ้โหนี่คือ มันแทงใจดำหรือว่าไง
มันแบบ
มันต้อง
ใช่
นะ
มันแบบช็อกโกแลตเนี่ย
กี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% ให้เลย ทำนายต่อ
พี่มารสไหน
ก็วานิลา
วานิลา
กินบ่อย
ความมั่นใจยกให้ที่หนึ่ง
อุ้ย
มีความเป็นผู้นำ
อืม
กล้าได้กล้าเสียเป็นคนมีสีสันชอบความท้าทาย
อืม
ชอบตั้งเป้าหมายชีวิต
นุ้ย
อืม
มีโลกส่วนตัวสูง
โอ้
ช่างคิดและเป็นคนที่แสดงออกทางความรู้สึกอย่างเปิดเผย
ใช่
ใช่ สำนักนี้
กี่เปอร์เซ็นต์
เอาเดี๋ยวนะ
มาที่พราวฟ้าแล้วแหละ
พราวฟ้า
ชาเขียว
สุขุมนุ่มลึกชอบการคิดวิเคราะห์
คิดวิเคราะห์ใช่
เออคิดวิเคราะห์
คิดการไกลเป็นคนรอบคอบ
คิดการไกลเป็นคน
ใช่
จะทำอะไรค่อนข้างที่จะคิดอย่างถี่ถ้วนก่อนลงมือทำ
รอบคอบ ใช่ใช่
มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูง
เออ
อืม
ข้อเสียคือเป็นคนเชื่องช้า
โอ้ใช่
หัวอ่อนเชื่อคนง่ายไม่เด็ดขาดแต่เป็นเพราะคุณไม่ชอบที่จะมีเรื่องหรือหลีกเลี่ยงในความขัดแย้งนั่นเอง
ใช่เลยใช่
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เลย
10%
กูว่าให้100เหมือนกันอะ
เมื่อกี้วานิลาไปแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ช็อกโกแลตไปแล้วถ้าเกิดว่าใครเลือกสตรอเบอรี่
อืม
สายหวานรักสงบเป็นคนช่างฝัน
อืม
เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนรอบข้างใส่ใจรายละเอียดรอบตัวเป็นอย่างดี
อืม
มองโลกในแง่ดี
อืม
อารมณ์อ่อนไหวง่ายเป็นคนขี้อายเก็บเนื้อเก็บตัวชอบความเรียบง่าย
อื
อืม
ม
ช็อกโกแลตชิพ
มีของชิปด้วยเหรอ
รักความท้าทายสายลุยเป็นคนใจกว้างชอบการแข่งขันมีความทะเยอทะยานสูงกระตือรือร้นต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต
ยังไง อืม
เข้ากับคนง่าย
อืม
ชอบเอาชนะมากกว่าที่จะยอมแพ้
อ่า
เออเหมือนหนูเหมือนกันนะ
ก็คือ ทะเยอทะยานสูงนั่นแหละแล้วก็
ก็มีความช็อกโกแลตชิพ
มีความแบบ ชอบออกงานสังคมเป็นคนที่แบบมากไปด้วยเสน่ห์เข้ากับคนง่าย
อืม
อันนี้คือสายช็อกโกแลตชิพนะครับ
น้ำกูไหม
Cookie and Cream
อืม
เป็นสาย friendly จริงใจสุดๆ เป็นคนอัธยาศัยดี ชอบผูกมิตรชวนคุย เข้ากับคนง่าย มีเสน่ห์เฮฮาร่าเริง แล้วก็เป็นคนสุดโต่ง ดีมาดีกลับแบบใจหาย แต่ถ้าเกิดว่าใครร้ายมาก็คือ
ใจหายเหมือนกัน
ระวังตัวไว้ให้ดีใช่เลย
อื ม
รสสุดท้ายผลไม้
อืม
ก็คือผลไม้ทุกอย่างนะ เป็นสายเปรี้ยวแซ่บแอบหวาน เป็นคนร่าเริงซุกซนชอบแสวงหาความสุขให้ตัวเองเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง
อืม
มักจะไม่แสดงออกต่อหน้าสังคม เป็นคนที่อินอะไรง่าย
อืม
ๆ เจ้าน้ำตาแบบสุดๆ แล้วก็แสวงหาความสุขให้ตัวเอง
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบสนิทใจด้วยแล้วเนี่ย ก็จะเก็บไประบายกับคนที่สนิทใจแล้วก็เชื่อใจคนค่อนข้างยากนิดนึง
อืม กูว่าวานิลานี่กูสุดแล้วเท่าที่ฟังมา
แสดงว่าสำนักนี้
ไม่ได้
ผ่าน
เชื่อถือได้